ม่อยู่อ่ะทำดาดิมันเป็ตูันเป็นตูนี่บอกไอ้ัยม้ไมไอ้ท่อไม้ท่อไม้ท่อไม้หวนี่ตวนี่มจะกไ่จตกไมาไพูดเดียวนิเดิวววดิ้บมหลามใครบมหลามอ่ะไม่จะแตกไม่จะแตกอยู่ยิงยมาแจกมาแจกมแจกมแจดีมจิดี่อยูมาลมจะวไกูไปกู ไปแจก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 เก็บมาด่เก็บมาดิเก็บนี้เก็บต่ไปได้เก็บต่ไปได้สวยสวยสยไิงต่อยิงต่อนี่ขจัไมัหลังมันงมันสวยหลังเราลงลงลงนลงก่อนได้ไหมลงก่อนตาสวยโอ้พี่เอ้าอะไรจะอะไรไปเก็บของอยู่ไปเก็บของอยู่จะอะไรจะไรต้องต้องเด็กมึยิงยิงแก้รูปแก้รูปเป็นใครแก้รูปแก้รูปเป็นใครแก้หนาว หัวหัวเริ่มมีกินแล้วนะแม็กแม็กแม็กพี่แม็กไกลเก็บไปเมื่อจะต้องแล้วไกลเก็บไปแล้วใช่เหรอมัแตกแล้วเฮ้ยไฟล่าโอ้โหขูเข้าไปไหนเฮ้ยขูแม็กจะไปบินใบที่ไหนวะเบนเอขู่เข้าไปป่าได้ไหมครับ mày hiểu con biết hơn đi là mình <laughs> <down> <discussion> <which> <taught> <M reconstruction> เห็นมึงอ่ะาพงาดสอนมึงกลับตะวาดปากก็จับละบาดเหมือนกับสัตว์ประหลาดกูนั่งขัดสมาัดออกมาจับกระดาษข้ามึงหับขนาดอึแล้วกูบินไวเหมือนซิติ้งไฟเรื่องเฮียควยไรสัตว์กูจะทิ้งไปอึกูไม่สนหรอกมึงจะคิดไงยิ้มด้วยมีตายมึงก็รู้ดีสัตว์ไม่ได้ชิวปเลยไม่เธอ a อ l new ที่โค้งจะเศร้าโค้หมาไม่เธอ a อ l new bitch และเพลงของกูไม่ได้ปล่อยหรคิดกูจะเป็นตำนานและก็ Hercules กูแปลงร่างเป็นหัวมังกรซอแล้วกูเห็นหน้ามึงแล้วกูไขกัดดายึดเมียมึงจนนนทีอถึงเช้าแต่โมนี่ล ดูพลางเหมบอกัเแครินมาหน้าเบอร์อเลวนแคปเปอตัวลาย I'm a devil n o อ I'm on another level พี่สาวมึงส่งสายตาอยากให้กูไปหาไปรับไปส่งสีเขียวซุปเปอร์คาดตาช่อปปาอยู่บนอกค่ำคืนในกะหูหูลซี่เย็ดเมียมึงอยู่ที่ร้านสโตรตีอเย็ดเมียมึงทุกที่เฮียถูกซดเมือนกับูกพแฟมึ่งมาตทีกูล ปู่แม็กหัวใจตอนนี้เริ่ลำบากเวฟปู่แม็กเริ่มเงียบรู้สึกว่าอยากเย็ดปู่แม็กเลยอยากจะออกไปบินใบปู่แม็กนั้นสดและยังไม่มีใครปู่แม็กเลยปัดทินเดอร์เห็นนมสับสาและฟินเวอร์ปู่แม็กอยากเย็ดจริงๆเด้เอปู่ไม่แค่เย็ดทีให้เธอไปท้าถึงเจอเห้แม็กอ่อ ยังยังไม่่บนานาลิกาแต่เป็นความผิดกูเองที่ดันมากลายพันธุ์มันอยู่ในดีเอ็นเอฮัต์โซ่ทุกวัแล้วมึงทำอะไรกันกูเขียนกันแต่เพลงนั่นแหละ วมัน,นก <ooo paying> <booster> ็นยังคนละลุนบอกวิวแก๊กปุกพ่อมึงมาสู้ไม่ต้องไว้กันที่แรปกกูก็ทำมึงสะดุ้งทามึงกลัวมึงกะโดนทำมาดอนเมื่อได้ส่งคำที่กูต้องกลับมาสู้มันเป็นงานไม่มีสิทธิจะมาคล้องยอมเสียน้ำตาฮไม่เสียเวลามาพูดเว้ย